สบายดีพี่น้องเมื่อสู่สุขโขเร็วพอาแล้วสองสามาตเสร็จแล้วนะวันนี้พ่อมาก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ้งศูนย์การค้าจีนนอทีใหญ่ที่สุดอยู่ในปลาวร็าืองกอนทุกคนน้องก็ถือว่าเป็นตึกอาคารตลาดสังเจียงนั่นเองนะทุกคนน้องก็ถือว่าอ่าอีกแถวนี้ก็จะเป็นศูนย์การค้าที่ว่าเกี่ยวกับจีนนั้นหลายลีนะเจ้าของเป็นคนจีนนอทีประจําอย่ลาวนั่นเองนะนี่อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกเบื้องหนึ่งเนาะแล้วก็ มีทางเข้าอยู่หลายทางวัตถุพจนเนาะก็ถือว่ามีนึ่งเลก็บ่บอยู่ทางด้านลุ่มพุ่นอีกเนาะทุกคนเนาะเดีย๋ยวมาจาาพมะพาท่านผู้ชมเลาะเบิง้งขอ,อเบเขตบริเวณนี้เนาะว่าเป็นยังไงเนะาะห้านอาหารก็จะเป็นห้านอาหารจีนเนาะทุกคนเนาะนี่ขอเขตนะห้านอาหารจีนอยู่ทางด้านหน้าเนะาะก็ปกติเนาะจะมีอ่ามันจะมีเป็นหนังสือลาวอยู่ด้านเทิงเลยกัหนังสือจีนอยูอ่ด้านลุ่มเนาะก็ถือตามกฎหมายแล้วเนาะทุกคนเนาะ น,นั่นนี่นั่นเองนะเกี่ยวกับเมื่อวาจะมีสินค้ายอย่างหลากหลายนะทุกคน,นว่าจะเป็นเกือบว่าเสื้ออย่างเนาะแต่ย,ยังมีอีกตัวนี้เพิ่นกัมีการอัปเดตเนาะน,นี่ปกติจะเป็นร้านอาหารอย่างหลายๆแถวนี้นะทุกคนเนาะแต่วันนี้น่าจะเป็นเพิ่นน่าจะสร้างตึกอีกเนาะทุกคนเนาะจะเป็นตึกใหญ่ๆแบบอา,อาคารแบบนี้เนาะทุกคนเนาะก็ะมีการอัปเดตมาเนาะปี2024เนาะทุกคนเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนี่เนาะกลุ่มบริษัทเนาะสังเจียนนั่นเองนะเราจำกัดเนาะทุกวนาน้อด้านทึกเองนะเฮ้ยก็มีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องเนาะคือว่ามีการอัปเดตขยายเศรษฐกิจเนาะคือว่าขยายฐานค้านั่นเองนะนี่ถือว่ามีสองสามตึกเนาะที่เพิ่น อัปเดตเนาะเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบตึกล่างเนาะแบบมันเป็นสถานที่ล่างเนาะทุกคนเนาะแบบบมีบมีตึกแบบนี้เนาะเพิ่นกัมีการแบบก่อสร้างมาอีกเนาะนี่ก็มีอยู่หลายโซนเนาะทุกคนเนาะกับเลาะอยู่เขตนี่คือว่ามีอยู่หลายโซนอันนี้ก็จะเป็นตึก A เนาะโซน A ที่ยังเป็นโตเก่าอยู่เนาะทุกคนเนาะเก่าแบบนี้นะ มาจะพาทำสมเลาะเข้าไปอยู่เบื้องด้านถึงทางนั้นก็จะเป็นโซนอาหารเนาะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนะครับ uh, กิบซอกกิบซอบอีกอย่างนนนนเนาะครับเนาะนี่เป็นร้านขายเครื่องต่างๆเนาะจะเป็นร้านคนจีนเนาะที่มาค้าขายอยู่ลาวเนะเาะใครจะเอาเครื่องไปข้าไปขายอยู่ตามเขตต่างๆก็สามารถเอาอยา่นี้เนาะว่าจะเป็นราคาส่ง ราคาย่อยอย่างจะมีมั้เนาะนอันนี้จะเป็น้านเสื้อผ้า้า,านขายยาเนาะแล้วก็ะ้านไขยเครื่องกิบซอกกิบซอกอย่างจะอยู่นี้นั่นเองนะเครื่องสำออกทำอางอย่างนี้เนาะที่บ้องมาได้มา,าซื้อทำเยอะอ้บ้ม,อมาอนั่นเองนะแต่ถือว่าเพิ่นก็มาเอาอยู่นี้จำนวนหนึ่งเนาะจำนวนหนึ่งก็เอาอยู่บนแต่ละทีเนาะกต่ขึ้นกับราคาที่ราคาแพงเนาะ กับตึกนี้กับตึกสร้างมาใหม่เลยสร้างเขามาใหม่เลยกันท่านี้จะเป็นตึกอาหารเนาะอ่าทางนั้นพุทธนั่นเองมาอาจจะบุดได้เล่ออย่างายเนาะหรือว่าพาท่านส่งม,มาเบิง้งสำนีเนาะแเราจะเบิ้งอีกหลายจุดเนะาะเดี๋ยวเขาจะพาท่านส่งไปเบิ้งอีกจุดหนึ่งก็อยู่ทางคุณเนาะตึกบีก็ตึกเอตึกบีกเนาะตรงนี้จะเป็นทางเข้าปี2024นนั่นเนองนะ เลาะซื้อเครื่องน้อยมาเป็นอาารจีนนะนี่ตุเรียนส้มโอเมล็ตเนาะอันนี้ก็เป็นตัวทางเจียงเนาะแต่ถือว่ามอประตู้เอเนาะตัวนี้เนาะประตูเะต้เอเอเขาไปก็มีสูตรการค่ายัางไรล้า,ยลายอยู่ด้านในนั่นแหละเนาะมีผ้าห่อผ้าห่มอย่างนี้ในนี้เนาะ,รนนะครบซุดเนาะตลาดจีน บอนขายรถอีย่างก็มีเนาะทุกคนนั่รถไฟฟอกรถไฟฟ้าอยู่ทางด้านในอันนี้บอนจอดรถจักรนะโมเมนต์บอนสถานคีซื้อขายรถจักรเนาะมีบอนฝากขายรถจักรนี่บนนนอบนฝากซื้อฝากรถจักรเนาะที่เข้ามาซื้อเครื่องแต่ยังมีรถเนาะรถจำบอกจำโบยมทางเนาะทุกคนเนาะให้บริการส่งเครื่องส่งของเนาะ เป็นแนวนี้แล้วน่ากลัเนาะอย่างเงี้ยอี 2, สองพันเซาซีนั่นเองอันนี้จะเป็นห้านอาหารโซนต,ต่อไปนี่ตึกตึกบีนะก่อนนี่ตึกบนะีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวมาจะเข้าไปเบิ่งตึกบีนะก่อนนะอยู่ทางด้านในวา่ามันมีอะไรแค่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้านขายขายของกินเนาะของกินเยอะแค่นี้ไปไปเป็นขายของกินเลยทางนี้เป็น ขายรถยักษ์เนาะอีกโซนหนึ่งทางนี้ว่าขายไหมขายรถยักษ์รถเทปรถไฟฟ้าอย่างนี้ทางนี้จะมีเนี่ขายโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์เรื่องนี้ก็ขายโอ,โอ,โอ้โหคืโกดิสตทาประสบความสำเร็จเลี๋ยวมีเอาโป๊อย่างนมีมัดเนาะ ปปน,นี่กันเลยนะสินค้าที่อยู่โซน B เนาะโซนด้านหนก็นจะเป็นประมาณนี้เนาะคุเนาะมีรถท,ท่อรถเทปแล้วก็รถไฟฟ้านั่นเองนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถที่ไฟฟ้าหรือว่ารถชักไฟฟ้าเนะาะอยู่ทางเขตนี้อันในทางข้างก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางอย่างต่างๆแล้วก็ผ้าปูเนาะผ้าปูอย่างต่างๆอ,อยู่ในนขอบเขตบริเวณนี้เต็มเลยแล้วก็เสื้อผ้า,อย,าอย่างอยู่สั้นสองเนาะนี่แล้วก็โซนต่อไปก็จะเป็นเครื่องเสียงเนาะทากุกคนเนาะ ว่าจะเป็นกีตาร์ลำโพงก็ยังกะเต็มแน่นไปหมดแล้วนี่นี่นี่ก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้เลยเนาะอยู่ที่ตลาดสังเจียงเนาะผู้ใดอยากเป็นบวกกีตาร์บลเนาะแอ์อย่างก็มีนะทุกคนเนาะผ้าห่อผ้าห่มเต็มนะตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยเนาะนี่นี่ก็จะเป็นรถทีเด็กน้อยเนาะรถที่ผู้ใหญ่แล้วก็รถจักแล้วก็รถโอ้มีหลายพอสมควรเนาะนี่นี่ สันเทิงก็จะเป็นประเภทขายเสื้อผ้านะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นเฮาอยู่สันเทิงแล้วนะทุกคนเขาก็จะเลาะเลาะพึ่งแถวนี้ก็เนาะนี่ทางนี้ก็จะเป็นทวกขายก็ขายเก,กือบขายมงที่อย่างเต็มเนาะถือว่ามีครบสุดเนาะขายโทรศัพท์ขายเคสโทรศัพท์อย่างก็มีเนาะอยู่ทางด้านข้างนะเนาะก็สามารถเป็นราคาส่งราคาย่อยอย่างกับว่ากันไปนะทุกคนนะเคนาะวั่อนทุกคนเนาะเข้าเข้าไปแล้ก็ได้ซื้อตรงนะี้เนาะ ก็คือว,ว่าเอามาใส่ไม้โทรศัพท์เนาะปกติก็บก็ได้ใส่ไม้โทรศัพท์เนาะจะเป็นเสียงสดไม้อยู่ในโทรศัพท์เลยแต่ตัวนี้จะเป็นใส่ไม้ที่มันรบกวนเสียงรบกวนเนาะอ่านี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งก็จะออกเหมือแล้วนะตัวนี้ซอได้แต่ตัวนี้เนาะสามแสนห้าสิบพัน 3, 50, ได้ไม้คู่นะตัวนี้ เป็นของเอนรอยนั่นเองเอนรอยนี่ก็จะเป็นขอบเขตอาหารเนาะหิวเข้าก็สามารถเข้าไปกินได้เลยเดีนะาะจะโบได้กินเนะจะกลับมาล้วเนะ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวกับประเภทถังน้ำเนาะทุกคนเนาะมีครบอิหรีอเนาะอยู่ในตลาดสังเกตแห่งนี้เนาะคนเนาะมีประเภทถังน้ำเนี่ยถังน้ำและเครื่องประปาอย่างเนาะเต็มเนาะบม่ว่าวกลนจักรอย่างก็มีเนาะคน,นนแล้วเพราะว่าจะเป็นจักหรือว่าได้ส่งได้ปั๊มเป็อย่างต่างๆเนาะอยู่ในขอเขตนี้ก็ถือว่ามีครบเนาะที่เป็นสินค้าจีนเนาะคนเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นของเครื่องมือสร้างเนาะอนะี่ เครื่องมือสร้างอย่างครบสุดบมเป็นจะเป็นท่อบมเป็นจะเป็นอ่าเครื่องกเกษตรการ,กรเกษตรเนาะอ่าทีานี้คอมพิวเตอร์ก็มีนะทุกคนเราคอมพิวเตอร์วอลล์ล่ะกับการใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะอยู่ในนี้ก็ถือว่าเต็มเต็มตามที่ประมาณได้ไทายนี่เลยนะทุกคนเนาะนี่กล้มาตู้แก้วตู้ปลายอย่างก็มีนะทุกคนอยู่ในก๊อบเกมวันนี้ครบวงจรอีหลีเนาะน,นี่นี่กันเลยเนาะนี่ตามที่ประมาณได้ทายมาเมื่อกี้นั่นแหละเนาะ ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะประมาณผมได้มีอย่งางไรเนาะมีเจ่ว่าพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ้งภาพาบรรยากาศแล้วก็การอัปเดตอยู่ที่ตลาดสังเจียงให้ท่านผู้ชม,มได้หู้แล้วก็ได้เห็นไปพร้อมกันเนาะก็ถือว่ามีการสร้างตึกขึ้นมาเองเนาะทุกคนเนาะคือเพื่อว่าอัปเดตนั่นเองนะอ่าหรือว่ามีการสร้างตึกขยายตลาดขึ้นมาเองเนาะก็ถือว่าพัฒนาอ่าขึ้นหลายในระดับหนึ่งแล้วเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ประมาณก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้า,นานทุกคนเนาะ